นะพี่น้อง ก้อยบักม่วงอืม แซ่บๆเลย บักม่วงเบาเนาะอืม แซ่บอยู่ดิมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มา ได้บักม่วงเบามาโดนละแล้วสิมา ก้อย เนาะ ใส่หอมแดงให้แซ่บ กะฝานแล้วล่ะพี่น้อง สิใส่หอมเนาะ อืมบักพริกผงก็บ่มีดอกตำบักพริกใส่เอาเนาะเดี๋ยวเด้อ ฝานหอมก่อน อ่ะพี่น้อง หอมแล้วก็ไอ้นี่ปรุงเลยบัดนี้ปลาแดก ปลาแดกนี่ใส่หลายบ่ได้เค็มเค็ม ข้าวคั่วข้าวคั่วก็นำใส่โลดข้าวคั่วให้หลายๆ ก้อยเนาะเบ้ย เอาชูรสไปใส่ละ เดี๋ยวชูรส ชูรส พอพอ อืม กุ้งน้ำใส่กุ้งแห้งน้ำ หน่อย อืม ใส่ได้ก็ได้เข้มเลยนะ เดี๋ยวน้ำตาลจะหน่อย น้ำตาล คลี่ มือเดียวเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาจะหน่อยก่อน ตรงเรียงตรงเรียง คลี่บัน คลี่มือเดียวบ่ทัน บ่ทันนัด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อ่ะพี่น้องได้ หอมเสิร์ฟ แกง่วงแกช่วงแกเศร้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อบัดนี้ มาบัดนี้ จะจะเลย เอาเลย น้ำตาลมาแตก อืม ให้ได้ยัง อืม อ่ะแดงทักหาแน่นี่ เข้าไปเลย อืม อืม หอมแล้ว อืม อืม หอมยังไงเลย ส้ม แดดฮ้อนครับ มันนัวอยู่ก้น อื้อหือ พอแล้ว <laughs> ส้ม